นึงอะที่มันแบบว่า
ชิบหาย
หน้าตาก็ประหลาด
ลำชนะมา
ป่านดีนะไอ้เฮียนี่
มึงสิเฮียนี่
ยังไม่ว่าเลยก็มึงช่วยเฮียไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืม ขอโทษทีมิเกล
ไปเดี๋ยวนี้รอลุงหนูตือมา ลุงบอกให้มึงออก
กูเป็นนกกูไม่ใช่ผี
ไม่ออกไม่ออก ไก่ตามตัว
อุ้ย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 
แต่ปูตามตัวไหนไหน โอ้ยอย่าเด้น้องหมู
โอ้สมองหนูเต็มมาเครียด
ไอเกลไปช่วยไอเกลไปช่วยจุนโดน
ไอ้เหี้ยมันจัดกูสวย
ไอจุนมึงลองพูดนี่พี่หายกล้ามปูลองทำเสียงอย่างนี้ดู สวัสดีครับสุดหล่อกล้ามโต ลองพูดดิ
เราไม่กุด ลุงอะกุด
มึงกับสีกุด
ลุงสิกุด
ไอเอ็กกับสีกุด
แล้วลุงโยนได้ไง
มึงเขินใหญ่เลยอ่ะอุ้ยพอพูดถึงเอ็กปุ๊บเขินเลยอ่ะ
มันมีน้องน่ารักคนหนึ่งส่งซิกมาว่าจะตายชัวร์ๆก็เลยส่งมอบไปก่อนแล้วเรียบร้อย
ไอ้ฝันเล่
ส่งซิกมาว่า
จะมีคนนึงอะที่มันแบบว่า
ชิบหาย
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องเนี้ย ส่งมาที่น่าจะรู้ว่าเป็นใคร
สวัสดีนะ
ชิบหายละ
สวัสดีค่ะ
ได้คืนยังวัดคอยอ่ะที่ต้องไปจ่ายเขาอ่ะ
ครับได้หมดแล้ว
โอเคโอเคลุกขึ้นมาได้
แก๊งใหม่เหรอครับ
อินิกมาเขา
น่ารัก
มิเกล
ค่าทำขวัญอ่ะ
นี่ไอเฮียเอง
ต่อ
ไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้วุฒิเลขอะไรวุฒิ
น้าศิลาไม่อยู่นะ
ดูเลขอะไร เลขกระเป๋า
ไม่เขาไม่อยู่ไง
เลขอะไร
ไอ้เหี้ยออกไป
มึงสิเฮีย
มึงดิเหี้ยก็
558เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืมครับมาเป็นชื่อนกนะ
ใครเล่นอีกวะ
พี่ไอ
ฮะ
มาทำอะไรอะมิเกล
มันใส่ตู้ไปไงช่างหัวมันเถอะ
ไม่ไปทำงานทำการให้เป็นประโยชน์บ้างอะ
มันสู้ชนะไอ้วุฒิมา
หน้าตาก็ประหลาด
ลำชนะมา
ป่านดีนะไอ้เหี้ยนี่
มึงสิเฮียนี่
ยังไม่ว่าเลยก็มึงช่วยเหี้ยไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืม ขอโทษทีมิเกล
มึงบ่อยเนาะ มึงช่วยตัวเองไอ้นกเหี้ย
ชุบมันด้วย
ไม่ชุบ
มิเกลมาทำอะไรอ่ะออกไปได้แล้วมั้ง
ทำไมอ่ะหนูมาหาลุงหนูไงลุงสุดที่รักของหนู
ไม่อยู่อะสิแล้วก็น่าจะไม่อยู่อีกยาวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เอามึงออกไปเดี๋ยวนี้รอลุงหนูตือมา ไอ้นกเหี้ยออกไป
ไม่ไป
เพิ่งซื้อมา
ออกไปเลย
มึงแบ่งไอ้
ไม่ไป
พี่ขวัญเท่าไหร่
5,000
กูบอกให้มึงออก
แบ่งให้ก็แบ่ง
กูเป็นนกกูไม่ใช่ผี
ไอทีเค
ไม่ออก
5,000ไม่
กูนี่มึงเล่นหนังผีเลยไอ้เกล
มึงจะออกไม่ออกกูถาม
มึงไม่ได้ถือกางเขนมานะ
ไม่กูแบ่งเองของโมโจโมโจเล็ก
และกูก็ไม่ใช่ผี
ไปก็5 คนนะก็5 คนพี่ขวัญ
เดี๋ยวตัวเอาข้าวสารเสพมึงนะ
เอามาสิกูจะแดกให้หมดเลย
ขอข้าวคืนด้วยมีข้าวแล้ว
พี่น้องเรียกยาบาหยันแล้ว
กระเป๋ายอง20
อีนกเหี้ย
โมโจกระเป๋าโมโจ
จงออกไป
ได้อ่ะพี่ไห่แล้วไง
อีนกเหี้ยจงออกไป
กูตายดีกว่ากินอย่างนี้
ไม่
เอาเกลหลานรักเป็นไงบ้างเกล
ไม่ได้หรอกพี่ไห่แล้ว
มันชุบผม
นกไปไหนแล้ว
ไม่กูให้ไปแล้วเมื่อกี้โมโจชุบ
เอาเฮียนกตาย
5,000ไปแบ่ง
เอามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่
คิดถูดูมากๆเลยเมื่อกี้นกเหี้ยน่ะมาเข้าสิงลุง
ไม่เอ้ยนกมันพูดได้เกล
ใช่เพื่อน
นกมันพูดได้แล้วนกกูไปไหนน่ะ
มีมึงมีกูไง
ตั้งมันปล่อยมันไปเถอะปล่อยมันไป
ไม่ต้องแต่งไงที่
เลย
ไอ้เฮียนกตาย
อะไรก็ไม่ได้หรอก
ให้มันตายตายไปซะ
โอเคโอเคโอเค
ไล่หนูด้วยมาบอกหนูไม่มีการมีงานทำ
เฮ้ยมึงกล้ามาไล่หลานสุดที่รักกูได้ไงเนี่ย
ก็หิว
แม่งอย่าให้เจอแม่งอีกทีนะกูจะจับหักคอ ใช่ เฮี้ยจริงๆเลย เฮี้ยชิบหายเลย
ถือขวานไว้คนจะหวั่นเกรงจะถอยห่าง
แล้ววันนี้ทำอะไรหลานรัก
คุณครู
โอ้หนูไม่ได้ทำงานหนูมาปุ๊บหนูก็มาหาลุงปั๊บเลย
ครับพี่
เก็บแล้วครับ
นี่จุนมาหาลุงตั้งนานแล้ว
มาหาลุงมาหาพี่ด้วย
แล้วโจ้หาไปไหนมา
จุนติด จุนติด Disconnect X อยู่อะดิ
ไม่ใช่หนูทำงาน
จุนอยู่นู่นน่ะเป็นแฟนนายกนะเว้ยมึงลองคิดดูดิเกลเออนายก X อะรู้จักป่ะ
จริงเหรอน้องตุ้งจริงเหรอ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
เยอะเพื่อนใช้พลังงานเยอะ
จริงจริง
ตายไปซะ
ไม่เชื่อไปดูในช่องมันมีชื่อ Disconnect X เฝ้าตลอดเลย
จริงเหรอ
จริง
แต่
เขาจุ่มเมแต่เขาไม่ได้ดู
อันแน่
ปกติเนี่ยเขาอยู่ทุกช่องอะที่อยู่เมืองเขาอะ
อุ้ยน้อยใจด้วย
ไม่ได้น้อยใจ
ท่านั้นท่าอะไรวะ
เขาไม่มาดูละ
มาดูสิมาดูทำไมอ่ะแคร์เหรอคิดถึงหรือเปล่า
แป้งเด็กเค
ไอ้เฮียแล้วท่าพี่ไห่ถูกใจในสิ่งนี้มันคือท่าไหนวะกูลืม
ความรักเข้าตา
เขาเบาหรือเปล่าอันนี้
เฮ้ยท่าพี่ไห่ถูกใจในสิ่งนี้คือท่าไหนวะ
ไม่รู้ไม่เคย
บรอก
หาไม่เจออ่ะถ้าพี่ไห่ถูกใจในสิ่งนี้อ่ะ
มีด้วยเหรอวะท่าอะไรของมึงวะ
ตอนนั้นที่พี่หาเจอแล้วไม่ใช่เหรอตอนนั้นแหละ
อันนี้ครับผมบอกเลย
พี่จำเอาไว้
อันนี้หรือเปล่าลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าไหน ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นท่าแบบ ยกนิ้วขึ้นอ่ะสะบัดมือเสร็จปุ๊บยกนิ้วขึ้นตรงกลางอ่ะ
อีฉิงมันไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวย
หนูด่าดูดวง
อยากดูดวงเหรอ
3 วันแล้วรออยู่เนี่ย
ดวงเฉลิมหรือดวงฉลาม
แล้วดูแล้วอยู่
พอแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะล่ะพอมึงมีปืนมึงเข้าใจกูยังหรอว่าทำไมกูชอบยิง
ไม่แต่อันนี้มันไม่เสียตังค์ไงของมึงมันเสียตังค์กูเลยไม่เสียกูเลยยิงเพื่อน
เอา
เกาะหายไปครึ่งหนึ่ง
อยากดูดวงใช่ไหมเดี๋ยวลุงโทรหา ป้าเวนดี้ให้โอเคไหมเกล
น้
เกลเป็นไรร้องไห้ทำไม
หนูไม่ได้ร้องหนูจะร้องทำไม
โดนทิ้งอีกแล้วเหรอ
ไม่ ได้โดนทิ้ง
สวัสดีครับคนสวย
ไม่มีข้าวดูเลยไม่มี
ที่รักอยู่ไหนครับเธอ
กูจะหลุด
คือหลานผมอ่ะเขาต้องการที่จะดูดวงครับ
อ๋อคนไหนเหรอ
คนที่ชื่อมิเกลมัวครับเธอ
ดูด้วยหนูดูด้วย
จุนจานก็อยากดูครับเธอ
โอเคครับเธอเดี๋ยวพาไป
ได้เลยครับ ครับ
ไปที่สภานะ
มาเลยได้ไหมครับคิดถึงเขา
ใครเปลี่ยนลุงหนู
อายุน้อยแล้วเนาะ
พี่เป็นลุงใช่ไหมพี่มิเกล
สรรหาจี้
อายุเขาสูงมาก
เอาไอ้จุนลงก่อน
น้องไม่ไหวโอ้โห
มึงดีเพื่อนกูเหรอ
สเนตแปงจิงปิงปุกปิกาเปอร์เอเดดาบาดาเฮตเตอเอดีเดดอ จีเตกาดอดาบเรนดอยโอ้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 ย
ตัวไหนวะพี่
น้องขิวกันครับเธอ ขอดาว10 ดวงครับอาทิตย์
ไอ้จุน ลุงเป็นอะไรวะไอ้จุน
ไม่ไหวเขาจะแพ้เสียงจุน
เป็นไรครับไม่สบายหรือเปล่า
สบายดีครับ
ไอ้จุนมึงลองพูดนี่พี่หายกล้ามปูลองทำเสียงอย่างนี้ดู สวัสดีครับสุดหล่อกล้ามโต ลองพูดดิ
พี่เคอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้จุนหัวเราะโชว์ไปทีวะ
ไอ้เหี้ย
พี่ไว้ในตู้พี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอา
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนดิไอ้ก้อน
ทำไม่ได้เลยเขาไม่ทำอ่ะ
ไอ้ก้อนลองดิไอ้ก้อนลองดิ
เขาที่แตก
เธอนั่งรถแดง
ครับชื่อ
สวัสดีครับเธอ
ครับ
คือหลานผมรออยู่ครับแล้วเมื่อไหร่คุณจะมาเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งวางยังไม่ถึง5 นาทีเลย
แล้วอย่างคือผมก็คิดถึงคุณด้วยครับ
ข้างๆตื่นมาจะไปจะ
ปอยดูเขาอยู่
ผมอยากได้กลิ่นซอกคอของคุณ แล้วก็ความอบอุ่น ที่อยู่รอบตัวคุณครับ
กระเป๋าอะไรครับ
อะไรนะครับ
มา
รีบมาได้ไหมครับ ผมอยากจะกลืนกินคุณทั้งตัวเลย
บ๊ายบายครับ
ผมอยากจะกลืนกินคุณทั้งตัวเลยครับรีบมานะ ครับ
เฮ้ย อมแล้วดูด
ลิขสิทธิ์ โดนแล้วกู
ไม่แต่เสียงมันไม่ใช่ไง
ถ้าเกิดว่าโดนกูจะด่ามึง4 ชั่วโมงที่ทำมา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องดองนะคะ
แม่งไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าสมมติไอ้ต๊อเจอไอ้จุนน่ะมันก็จะเดินเข้ามาแล้วบอกว่าสวัสดีครับสวย สวัสดีครับ ครับแบบเอาแบบเอาลมออกจากฟันเอาลมมันออกมาจากซอกฟันด้วยสวัสดีครับ
ของจริงไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสุดสวย ชื่ออะไรครับเนี่ย สมมติลุงเป็นต๊อดสวัสดีครับสุดสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อมิเกลมัวครับ
โอ้ยชื่อประหลาดเหมือนหน้าตาเลยนะครับ ไม่ใช่สมมติลุงเป็นต๊อดสมมติลุงเป็นต๊อดไง
อ่านดีเลย
ไม่ทราบว่ามีผัวยังครับ
มีแล้วนะ
ถ้ามีผัวแสดงว่าผัวต้องมานะครับ งั้นช่วงที่ผัวยังไม่มาอยู่กับพี่เกิดได้ไหมครับ
ไม่เอาอ่ะพี่ถามดูนะหนูดาดูแต่พี่หรือเปล่า
แต่พี่ชื่อต๊อตตีนะ
น่าตัวแค่ชื่อก็ไม่น่าทบแล้ว
พี่อยู่แก๊งเสียไม่ได้อะเพราะว่าพี่เสียหนูไปไม่ได้จริงๆครับ
เสียหน้าก็ไม่ได้นั่นน่ะ
ครับเธอ ถ้าเกิดสมมติไอ้ตอติมันจีบมึงไงเกล
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ปากมันดี
ทำไมอ่ะมันทำอะไรมึงอ่ะ
ปากดีอะดูไม่เห็นหรอแต่ละวันแต่ละ
มีแต่ตีนใช่ชีวิตต้องวิ่งหนีใช่มิเกล
หนูเจอเขาครั้งแรกเขาก็หาว่าหนูเล็ดแล้ว
สมมุติว่าไอ้มิเกลเป็นแฟนกับไอ้ตอนนะกูว่ากำลังไปเดทอยู่ต้องวิ่งหนีส้นตีนกับคมมีดอ่ะ เกลเดินเดินอยู่หนีมีดเลย
ไม่ลองคิดถึงงานแต่งดีพี่ไฮ
ไอ้สัตว์ไม่พังให้มันรู้ไป ไม่พังให้มันรู้ไป
แม่งหมอดูเมื่อไหร่จะมาวะกูอยากรู้จริงๆเลยว่าหลานกูจะตายเมื่อไหร่
เวนดี้เป็นคนเป็นหมอดูเหรอ
ไม่ใช่ หมอดูเพื่อนเขาชื่อบงบง
บงบง
บงบงซีริกงกง
หมอดูแบบเสียงน่ารักมากเลยนะ
สวัสดีครับเจอย่างเงี้ยนะเสียงแบบไอ้ตอสอะนะ
อาหารเราไปฟังดูน่ารัก
เป็นผู้หญิงเหรอ
อย่าช่วงนี้กล้ามกระดิกอยู่
เอ้ย
รู้ปะเนี่ยว่ามึงรู้ปะเนี่ยไอ้เกลว่าพี่ไห่อะกระดิกนมตัวเองได้นะ นมกระตุกเลยนะ ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวลุงส่งรูปให้ดู
เฮ้ย
ตู้ไหนครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวขอดูหน่อย
เห็นพี่ปีตีหรือเปล่า
แป๊บ
น้องกับพี่ผมเหมือนกันเลย
น่ารักไหมนะ
อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ อะไรคือบีจีอ่ะ
อ๋อพี่
ลงชุด
เสื้อใส่ตังเสื้อ
หลายสิบเท่าเลยเหรอ คิดถึงน้องจะเลย
เดี๋ยวลุงกำลังจะส่งกันนะเกล นี่ไงลุงส่งไปแล้ว
รอดูหน่อย
เฮ้ยเฮียส่งผิดรูป
เอาลุง
ไม่รูปแรกไอ้เบผิด กดเกิน กดเกิน
ไม่โทรมีหมูนะ
มีคนอะไรนะบีบหนู
ไม่คนมีหมูอ่ะ
เป็นไงเกล กระดิกได้เชื่อลุงยัง เป็นไงเท่ไหมเท่ไหมนี่อยู่นี่อยู่นี่มา
ตามโตจริงๆด้วย
ถูก นี่ไงนี่ไงพี่ไห่
ยิงหนูทำไมยิงหนูทำไม
ตามโต
อุ้ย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 
แต่ปูตามโตไหนไหน เฮ้ยอย่าเล่นน้องหมู
โอ้สมองหนูเต็มมาเครียด
ไอเกลไปช่วยไอเกลไปช่วยเกลอย่าคุกเข่าเกลอย่าขอร้องมันเกลต้องช่วย มึงอย่าขอร้องมันเกลมึงต้องช่วยจุนจุนโดน
ไอ้สัตว์กูยังไม่ทำอะไรเลยเหี้ยมันจัดกูสวยสวย เป็นหมัดเลยอ่ะ
ทีเดียวพอลุง
โอ้โหอย่าให้มันฟื้นนะมึงอย่าไปปากดีกับมันนมมันกระดิกได้นะเว้ยเกลไม่กลัวเหรอ
จริงเป็นหนูหนูต้องตัวไปกันเถอะน้อง
ไปไหน
ไปกันเถอะพี่ ไปกันเถอะ
ไอ้จุนยังไม่เห็นใช่ไหมจุน
เห็นแล้วครับ
ยังไม่เห็น
เห็นอะไรนมกระดิก
คนที่มึงไล่เฮ้ยมันมาแล้วไอ้จุนไอ้แก้วไอ้แก้วดิไอ้แก้วดิ ไอ้แก้ว แก้วมันวิ่งแล้วแก้วเสียบไปทีหนึ่ง
มีคนเผลอกดเรียก
หยุดทุกอย่างค่ะพี่ออยยกเว้นดอกไม้
ไม่นะครับ
มีเคสเหรอ
ทำอะไรครับ
มาดูเหตุการณ์
เฮ้ย
หัวแตก
ตายแล้วหนึ่ง
เอาไอ้ก็มา ไอ้เหี้ยนี่ตายตลอดเลยสัตว์
ไม่หนูไม่ทันตั้งตัว
ต้องมีดาดูดไปป้นดันตัวแล้ว
เอาแม่งจริง
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
ลุงซื้อเพนหน่อยให้
มึงซื้อไม่ได้มึงไม่ได้อยู่ในสภา
ก็ไปหยิบAED มาชุบสิยืนมองเลย
แต่ว่าลุงให้มึงนั่งพักได้ แล้วมันเอาไอ้เกลมันเอาแล้วไอ้ลอยไง
เออ อาโด
เดี๋ยวต้องปลุกไอ้ไห่ก่อน
อะไรอ่ะลุงกูแล้ว
ยกไม่ใช่ยก
หนึ่งเก็บหมดดิ
นายกนายก
อะไรเดี๋ยวผม
เอ้ย อุ้ยเอามันควักแดงมันควักอะไรแดงๆไอ้จุน มันตีไห่ข้างเก้าอี้ มันตี
เติมเลือดก่อนดีไอ้จุน
ขอโทษครับพี่ หนูเลือดครึ่งเดียวเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะไหนอ่ะหนูมีบัตรยังอ่ะจุนมีบัตรยังเดี๋ยวให้บัตรให้ไอ้เผาเอาบัตรให้จุนหน่อยจะได้นั่งเล่นสนุก
9ครับ92 18
ไม่ใช่ทำไมเลขมันหลายตัวจังวะ
ไอ้เฮียกูอยากได้ผู้บางแสนบ้างว่ะ
ไอ้ลอยไง
ทำไม่ได้ดิสภาล่มจมอยู่ตอนนี้ไอ้หายมันใช้เงินเยอะอ่ะเกล
ฮะ
ไอ้เฮีย
หายดูดิใช้เงินน้อยเหรอ
เออจะพังทั้งสภาเพราะแม่งคนเดียวเนี่ย
ลุงเกลเนี่ยใช้เงิน10 ล้านใน2 วันน่ะ
10 ล้านใน2 วัน
ใช่
โห
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
ตอนนั้นลุงใช้10 กว่าล้านเลยนะตอนที่สนามแล้วยังได้เวล1เวล2อีก
โอ้โหมันขยี้มึงเพื่อน
มึงจะพูดทำไมล่ะไอเด็กเวร เลี้ยงก็เลี้ยงมากับมือเสือกมาดิสกูแล้วมึงแข็งทำไมเนี่ย ฮะ
หนูไม่เป็นอะไรหนู
แสดงว่าตอนนั้นที่ขึ้นสนับเวล2ให้ผมนี่
เฮ้ยลุงต่อยหนูหน่อย
บักใช่ไหม
บักปะเนี่ย
ตัวบักเรียบร้อย
ไม่ดีแล้วหนูจะได้เป็นดำมาดา
นายกแบนเลย
ลุง
เฮ้ยเอ้าทำไมมันอยู่เงียบๆกันหมดเลยอ่ะ
มันต่อคิวได้หมูไม่ดังดอกอ่ะ
ก็เองไม่ได้ไปเอง
ต่อได้
เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนก็ได้ เอ้า
ตายปะ
ไม่ตาย
ตายดิรอเฮียอะไรล่ะ
ไม่มีเลือดไหลอ่ะ
นี่เป็นไงอ่ะแล้วมันเกิดเองได้ไงอ่ะ
ก็ตัวบั๊ก
มันไม่ตายไงตัวมันบั๊ก
แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
อยากแทงไอ้จุน
อ้าวแล้วคุณไปไหนแล้วนี่ จุน
ไอ้จุนนี่ไอ้วุฒโตแทงเองอ่ะ ไอ้จุนปาดเลยเองคิดว่าน้องเองรักเองไหมเกล ไอ้จุนรักเองขนาดไหน
ขนาดรักก็รักไม่รู้ขนาดไหนแต่รู้ว่ารัก
มันปาดมึงอ่ะไอ้จุนปาดมันเลยมึงคิดว่าไง
จริงเหรอ
จริง
ไอ้จุนอยู่บนตึกแค่แหละ
ไงผมเองพี่
ไปชิบหายปูมาแล้วปูมาแล้วไอ้เกลปูมาแล้ว ปูนั่งปูนั่ง
เอา
จุ้ยไอ้เกลไอ้จุนโดนลุมเกล เอาพินิหารตัวบักเอาดิ เอาดิเอาพินิหารลิงกังเอาดิ มังกี้คิง มังกี้คิงตัวบัก โอ้ย
อีกแล้วกูโดนจุ่มอีกแล้ว โดนไอ้เกลอีกแล้ว
เอาดิลิงอมตะ
ไม่ยอมตายอ่ะ
แต่ต้องอนิเมะอ่ะ
ไม่เป็นไรผมฆ่าแล้วผมฆ่าได้แล้ว
ทำไมหมู
นี่ไงหายบักแล้วนี่
ไม่อมตะกับมีดไงแต่กระสุนก็ไม่อมตะ
ไม่ โดนปืนมันตายเกล
ปืนจะหาย
ใช่
อ๋อ
มันนี่คือหนูต้องดอมอดิไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วครับหายแล้วค่ะ
ไม่หายไม่หาย
ไม่หาย
โดนปืนยิงตายเท่านั้นต่อให้ชุบมาโดนแทงก็ไม่ตาย
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาไอ้หลานเอ้ย อย่าตายอย่างนี้เลยอนาคตเอามาทิ้งเปล่าๆนะ
หนูไม่ตายง่ายหรอก
ดีมากเกล
เมื่อลุงยังไม่ตาย
เลิกเล่นไร้สัตว์เปลือง
เล็กจัดฟานตัวเล็ก
ๆ
อ้าว
โกงแล้ว
ไม่มี
ไม่เป็นไรครับ
เลิกเล่นมันเงียบเปลือง
ในเมื่อมึงไม่ตายแต่มึงถูกปล้นได้ อุ้ยใครตีกูอะ
อ๋อไม่ตายจริง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใครตีกูอะ
เกลไงไม่เกลไงตีน้าอยู่
อ๋อใช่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 มิเกลตี
ใช่
เอ้า
ว่าเขาไม่ได้ตายเขาไม่ได้ตาย
เอ้า
ตายไง
อันนี้อ่ะ ผีหลอกผีหลอก
นี่อ่ะ
โอเคค่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมตอนแรกกูโดนตีรัวๆกูไม่เห็นตัวมันเลยวะ
มันเมื่อเราจะไม่เห็นเว้ยแต่เกลเห็นว่าลุกขึ้นมาแล้ว
ใช่เกลจะยืนเฉยๆเลยเกลไม่ได้เป็นอะไร ฉะนั้นเราจะเห็นแค่ เราโดนกระทำ
ไอ้จุนลุงจะตัดไอ้เกลออกจากมรดก
ไม่ได้
เนื่องจากว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์ลิงอมตะ มันจะมีชีวิตอยู่ยั้งยืนยงคงกระพันตลอดไป forever
คนเด็กอยู่เลยอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกที่หนูจะเป็นธรรมดาบ้าง
อะไรนะ
ขนาดลุงยังเป็นทนเหล็กเลย
ลุงไม่ได้เป็นคนเหล็กแต่ลุงแค่ไข่เหล็ก ลุงไข่เหล็กเฉย
ๆไข่เหล็ก
ใช่
ยังไงอ่ะ
นี่แหละครับโจ โอ้โหหำใหญ่ไม่ว่าหน้าไหนหน้าไหนเขาใส่ทันทีเคยฟังปะ นั่นแหละ เอ็งไปลองฟังดู
เพลงอะไรวะ
ดูดวงนี่มันดูนานไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันอยู่ที่ว่าดวงมึงกุดหรือเปล่า <laughs> ทำไมจุน
หมอดูนะ
ทำไมจุน
หนูด่าดูดวงดวน
ดวงกุด
หนูต้องไปเล่น
ดวงไม่กุด ลุงอะกุด
มึงอะสิกุด
ลุงสิกุด
ไอเอ็กอะสิกุด
แล้วลุงโยนได้ไง
มึงเขินใหญ่เลยอ่ะอุ้ยพอพูดถึงเอ็กปุ๊บเขินเลยอ่ะเอ้ย
จะเขินทำไม
เออจะเขินทำไมเนี่ยจุนจะเขินทำไมอ่ะ
ดูปกติดูปกติลุงคิดเอง
ชอบมากสินะฮะไอพวก ตัดการเชื่อมต่อเนี่ยฮะ
ก็เลยจะเป็น connected จ้ะ
ใช่
connected X
ว่าไงเกล
หมอดูมาแล้ว
ดูสิ แล้วไหนหมอดูอ่ะ
พี่ไทยดูเท่าไหร่อ่ะพี่
หมอบูบูเขาบอกว่าแล้วแต่ศรัทธา
แน่ไร้กาดไร้กาด
1 บาทดูกระตังก่อน
1 บาทก็ได้
ไอทีเคมันของ
ไหนหมอดูอยู่ไหน
หมอดูบอกว่าตำรามาที่นี่
แม่งยอดปาปาลาซี่เลยว่ะ
ไหนเองนะ
ของจริงว่ะ
ซี่เลยเมื่อกี้มันยังเอามาสะพายอยู่เลย
มึงดูไปแล้วไม่ใช่เหรอเออลุงจะ เมื่อวานมึงดูไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ เอา
หนูยังไม่ดูหนูรอดูทุกวันน่ะลุงรู้
กูจ่ายไปแล้วกูลุงจ่ายไปให้มึงแล้ว
ลุงจ่ายแล้วไงแต่หนูยังไม่ได้ดู
แต่ว่าเขาเป็น
พอดี
ครับมันยังไง
เขาเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเขาเป็นเวลิแกงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ ต้องแจ้งก่อนนะคะถ้าเกิดออกจะต้องตีเหรียญออกปกตินะ
นี่คือ sniper ใหม่ของลุงเกล
จะต้องตีเหรียญออกปกติ5 เหรียญ
อุ้ยอะ
แล้วก็เดี๋ยว
อุ้ยอะ นี่คือ sniper ยิง
ไม่ตาย
ถูก
ดูเป็นดำประจัก
มันไม่ตายอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น sniper เพื่อหยุดยั้งสงคราม เกลดู ลุงจะยิงไอ้จุนนี่ เป็นไงแม่งสั่นเฉยๆ มันคือ sniper ถุงยาง จะมาเสียงเบาอ่ะ
อ๋อ หนูลืมปรับลำคอ ฮ่าฮ่า
sniper ถุงยาง
sniper ถุงยาง
ถุงยางไซส์49
โหไอ้เหี้ยมัน หำคนหรือหำมา
แม่
ก็มันขับออกจากสภาดิถ้ามันขับออกรอด
ไหนอ่ะ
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 อิสรังคาราบุงกะ
อิสมาธรรมมาธรรมมาขอเชิญเทพเทวดาพาไอ้นกไปสวรรค์
มันเป็นเหี้ยอะไรอะเกียว
ไม่รู้
เจ็บมันเจ็บ